เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับกลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งในช่องครูโด่งCoinนะครับสวัสดีแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เป็นนักสะสมนะครับหรือว่าคนที่เข้ามาชมช่องครูโด่งCoinครั้งแรกนะครับ ต้องบอกว่าเป็นเกียรติแล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอหาข้อมูลทางด้านเหรียญกษาปณ์ราคาไม่ว่าจะเป็นราคาหรือว่าลักษณะของเหรียญที่มีราคานะครับหรือแม้แต่เหรียญที่ไม่มีราคาเพื่อเข้ามาพูดมาคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสำหรับคลิปนี้ EP นี้นะครับมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆส่งเหรียญแบบนี้เข้ามาใน inbox ค่อนข้างเยอะลักษณะเหรียญแบบนี้นะครับก็คือเหรียญที่เป็นแบบนี้แล้วเข้ามาสอบถามว่าครูโด่งเหรียญลักษณะนี้มีราคาเท่าไหร่เล่นกันเท่าไหร่ของผมมี2เหรียญบ้าง1เหรียญบ้าง วันนี้ครูโด่งจะมาพูดมาคุยนะครับถึงเรื่องราคาเหรียญลักษณะนี้แล้วก็อาจจะใช้ ความคิดของตัวเองนิดหน่อยนะครับว่าเหรียญแบบนี้เกิดจากอะไรยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ครูโด่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ครับผมสำหรับเหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงนี่คือเหรียญที่เขาบอกว่า ตัดครึ่งกลางเลยนะครับเป็นเหรียญที่มีรอยตัดอยู่ตรงกลางเหรียญแบบนี้รอยตัดตรงกลางเหรียญแบบนี้ เหรียญแบบนี้ครูโด่งมีอยู่2เหรียญ3เหรียญนะครับก็จะเป็นเหรียญ25สตางค์50สตางค์แล้วก็เหรียญ1บาทที่มีลักษณะนี้นะครับก็คือเกิดขึ้นมาลักษณะนี้ตรงขอบจะไม่เป็นนะครับแล้วก็ตรงนี้จะไม่เป็น เหรียญลักษณะนี้ครูโด่งต้องขอ ประทานโทษด้วยนะครับเหรียญแบบนี้ต้องบอกว่าครูโด่งไม่ บอกไม่ถูกจริงๆว่าเกิดจากอะไรจะเกิดจากเครื่องจักรครูโด่งก็ไม่มั่นใจนะครับเพราะว่าของครูโด่งนี่ไม่ได้รู้โปรเซสอะไรมากมายหรือว่าการขึ้นรูปแบบนี้อะไรมากมายของเหรียญกษาปณ์นะครับครูโด่งถึงแม้จะเป็น ครูสอนเกี่ยวกับการดีไซน์แม่พิมพ์แต่ว่าจะเป็นการขึ้นรูปเกี่ยวกับพวกเอ็นหรือว่าพวกแคนเกี่ยวกับพวกกระป๋องอาหารฝากระป๋องอาหารเท่านั้นนะครับกระบวนการตรงนี้แต่ว่าที่ครูโด่งส่องดูนะครับแบบนี้ต้องยอมรับว่าเรียบมากๆเลยเรียบมากๆเลยเครื่องจักรก็ได้นะครับแล้วก็จุดศูนย์ที่ขึ้นมาแบบนี้ก็ถือว่าอยู่ในตำแหน่งเดียวกันแสดงว่าตัวบนตัวล่างเนี่ยมีลักษณะเช่นเดียวกันอาจจะเป็นไปได้ว่าเกิดจาก Error Coin ก็ได้ หรือเกิดจากการทำก็ได้ คืออันนี้ต้องขอประทานโทษจริงๆว่าไม่แน่ใจนะครับ มั่นใจ แต่ครูโด่งมั่นใจอยู่อย่างหนึ่งต้องขอประทานโทษเพื่อนๆน้องๆอีกครั้งหนึ่ง เหรียญแบบนี้ลักษณะแบบนี้ ไม่เป็นที่นิยมการเล่นกันนะครับ ไม่เป็นที่นิยม แล้วก็ราคายังไม่เกินหน้าเหรียญนะครับ ถ้าเกิดเจอแบบเนี้ยยังไม่มีราคาซื้อขาย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆพี่น้องมีคนมาขายเหรียญแบบนี้ให้ กับเพื่อนๆพี่น้องเฮ้ยเหรียญนี้ผมได้มา300 400ผมขายให้คุณ300 400อะไรพวกนี้ ก็ เพื่อนๆพี่น้องจะซื้อก็ได้ไม่ว่ากันแต่ครูโด่งบอกนั่นแหละครับเหรียญแบบนี้ไม่มีราคาซื้อขายนะครับ ลักษณะ error แบบนี้ยังไม่มีราคาซื้อขายนะครับ หรือว่าอาจจะมีคนเล่นก็ได้แต่ว่าของครูโด่งนี่ยังไม่นิยมนะครับ แล้วก็ในกลุ่มนักสะสมก็ยังไม่เห็นมีใครมาพูดมาคุยเกี่ยวกับการซื้อขายเหรียญแบบนี้เลย เพราะฉะนั้น ครูโด่งจึงนำลักษณะนี้มาตอบคำถามเพื่อนๆพี่ๆน้องนะครับ เหรียญแบบนี้อาจจะเป็น error coin ก็ได้ เพราะว่ากระบวนการขึ้นรูปครูโด่ง เกี่ยวกับแม่พิมพ์การขึ้นรูปหรือว่า tooling ในการขึ้นรูปครูโด่งยังไม่ confirm นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในกระบวนการของฝากระป๋องอาหารแบบนี้ไม่มี แบบนี้ไม่มีนะครับ แบบนี้เกิดขึ้นได้ ไม่ได้เลยนะครับเนี่ยและที่สำคัญราคายังไม่มี เพราะฉะนั้นทำความเข้าใจกันนะครับ เพื่อนๆพี่น้องที่ส่งเหรียญแบบนี้มาเพื่อมาขายหรือว่าจำหน่ายลักษณะแบบนี้นี่ยังไม่มีราคานะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุข สวัสดีขอบคุณครับ
เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah.